เวียร์ ศุกลวัฒน์ใช้เวลาช้าๆกับครอบครัวกลางธรรมชาติบ้านไม้เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความสุขแฟนคลับแห่คอมเมนต์อบอุ่นหัวใจ ชีวิตเรียบง่ายแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมายกลายเป็นภาพที่หลายคนหลงรักสำหรับโมเมนต์สุดอบอุ่นของพระเอกคุณพ่อลูกหนึ่งเวียร์ ศุกลวัฒน์กับภรรยาสาววิกกี้พีมนญาและลูกสาวคนเล็กน้องวิรินที่ล่าสุดพากันไปพักผ่อน ใช้ชีวิตช้าๆในบ้านสวนหลังน้อยที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติบรรยากาศอบอุ่นสุดละมุนใจราวกับหลุดออกมาจากนิยาย โดยเวียร์ได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมบรรยากาศสุดชิลผ่านอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นที่สัมผัสได้ถึงความสงบและสุขเรียบง่ายว่า ใช้เวลาช้าๆด้วยกันที่บ้านเราต้นไม้ทำให้สงบร่มเย็นบ้านไม้ทำให้ช้าลงอบอุ่นและธรรมดากับครอบครัววิกกี้เอ็กซ์พลอเรอร์ ดับเบิลยู เอ็น วี ดับเบิลยู สิบเก้า และหวานหวาน เพียงแค่โพสต์นี้ก็ทำเอาแฟนแอนเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันแบบล้นหลามหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือภาพครอบครัวในฝันที่ดูเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความรักบ้างก็ชื่นชมความน่ารักของน้องวิรินที่ยิ่งโตยิ่งฉายแววสวยเหมือนคุณแม่แถมยังมีความอ่อนโยนละมุนแบบคุณพ่อวีอีกต่างหาก บ้านไม้กลางสวนที่ทั้งสามอยู่ร่วมกันนั้นถูกถ่ายทอดผ่านภาพถ่ายที่ดูละมุนและธรรมชาติมาก เรียกว่าเป็นการใช้ชีวิตที่ลงตัวของคนที่อยู่ในวงการบันเทิงแต่ไม่หลุดออกจากความเรียบง่ายที่แท้จริงจนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนคลับจำนวนมากที่อยากกลับมาใช้ชีวิตช้าๆแต่เต็มไปด้วยความสุขเช่นเดียวกับครอบครัวตัววอ นี้